เดิมตำราเดิมครับ ตั้งน้ำเดือดๆ ใส่ใบหม่อนลงไปนะครับผม ที่เห็นอยู่นั่นคือใบหม่อนนะครับ ทีนี้ก็จะใส่กระเทียมพริกไทยนะครับ ใส่กระเทียมพริกไทยลงไป นี่ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวครับ ใส่แต่พอควรไม่ใส่มากครับ เดี๋ยวเค็ม วันนี้เนี่ยจะมาทำก๋วยจั๊บเส้นไรซ์เบอร์รี่สำเร็จรูปนะครับผม แต่เครื่องปรุงเขาเราจะไม่ใส่นะครับ เขาบอกว่ารสแจ่วฮ้อนนะครับ แต่เราไม่ใส่เครื่องปรุง เราใส่ตามฉบับของเราครับ นี่ครับ ต่อมาเราใส่ผักครับ วันนี้เราใส่แครอทกับมะเขือเทศครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เนี่ยใส่ลงไปเลย ทีนี้เราก็จะมาใส่เส้นครับ ใส่เส้นลงไปนะครับผม มันน้อยไปแถมมาม่าอีกก้อนหนึ่งครับ โรยหน้าด้วยหอมหัวใหญ่ครับ ยังไงล่ะ เนี่ย เรียบร้อย สุดท้ายแล้วครับ ใส่เส้นมาม่าด้วย เส้นใหญ่ไรซ์เบอร์รี่ครับ เช้านี้ครับ ใส่ใบหม่อน อร่อยเรียบง่าย อย่าลืมทานอาหารเช้ากันนะครับ สวัสดีครับ